ไง ฉันแคสแซนดรา ชื่อของฉันยาวเหมือนผมของฉันเลยอะ <laughs> สีผมของฉันไม่เหมือนใคร โดยเฉพาะตอนที่ฉันเปิดไฟ night light ดูสิ เป็นสีฟ้าแล้ว เรื่องเกี่ยวกับผมของฉันที่ไม่ปกติมาตั้งแต่เด็กๆ คือมันทั้งดกและยาว ตอนฉันสิบขวบ พ่อแม่ฉันตัดมันจนสั้น และคุณคิดว่ายังไง ไม่ถึงเดือนมันก็ยาวกลับมาใหม่ ทุกคนพูดว่าเหมือนเวทมนต์เลย แต่ฉันคิดว่าเวรกรรม ตอนที่ฉันอายุสิบหก ฉันก็ยอมรับว่าผมฉันประหลาด มันดูสวยและทำให้คนสนใจ มันดีไหม ก็ดีละมั้ง แต่ใช้ชีวิตสะดวกไหม ไม่เลย มันเหมือนเสี้ยนหนามชีวิตฉัน มันชอบติดโน่นนี่ไปทั่ว มันชอบไปอุดตันท่อระบายน้ำอยู่ตลอดด้วย และพ่อผู้น่าสงสารก็ต้องจัดการ หยีชะมัดเลยอ่ะ มันนอนเปียกเลย เพื่อนร่วมชั้นชอบมัดผมฉันไว้กับเก้าอี้ แล้วก็ดูฉันพยายามขยับแล้วก็หัวเราะ มันเหมือนผมฉันมีชีวิตเลยค่ะ วันนี้คุณจะได้เจอเรื่องชวนงงทีเดียว แต่ก่อนเราจะเริ่มกันกดติดตามช่องไดอารี่ส่วนตัวและกดไลค์เลย ฉันได้งานเป็นสาวเสิร์ฟอยู่ครั้งหนึ่ง มันพินาศสุดๆเลยค่ะ ในการทำงานวันที่สามฉันเสิร์ฟซุปที่มีผมให้ลูกค้า มันเยอะพอถักสเวตเตอร์ได้ แน่นอนว่าฉันโดนไล่ออกทันที หลังจากนั้นฉันก็ได้งานเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของเทพธิดาแห่งธุรกิจย่านนั้น คุณนายโกลดี้เธอเป็นเจ้าของซาลอนเบอร์หนึ่งของเมือง คุณโกลดี้ตกหลุมรักผมของฉันทันทีที่เห็น แคสแซนดรา ผมหนูคือสมบัติเลย สีหายากจริงๆ แต่ทุกอย่างก็ดิ่งลงเหวเมื่อฉันหันไปแล้วเปียฉันไปฟาดหน้าเธอ ฉันเริ่มลนลานและพยายามแก้ไขทุกอย่าง แต่ก็ทำเครื่องสำอางราคาแพงของเธอพัง แม้แปลกใจจริงๆค่ะ ฉันโดนไล่ออกค่ะ หลังจากนั้นฉันก็เริ่มทำงานในลานโบว์ลิ่ง ฉันชอบที่นั่นนะ แต่เพื่อนร่วมงานชื่อว่าดีนก็ทำฉันจะบ้าตาย เขายุ่งกับการหลอมตัวเองกับโซฟา ฉันไม่ติดอะไรที่ดีนทำตัวแปลกและหมองหม่น หรือที่เขาชอบเอาทารันทูล่าชื่อมันเดย์มาด้วย ฉันไม่ติดอะไรด้วยซ้ำตอนเขาเปิดเพลงของวงเฮฟวี่เมทัลโปรด Guest from Hell ตอนไม่มีลูกค้า แม้ว่าเสียงโหยหวนจะทำให้ฉันนึกถึงปาร์ตี้ในนรก แต่ว่าฉันก็ทนความหยาบคายของเขาไม่ไหว ดีนคุยกับฉันเหมือนฉันเป็นศัตรูคู่อาฆาต แต่ที่แย่ที่สุดก็คือฉันสงสัยว่าดีนขโมยเงินจากเครื่องคิดเงิน ที่ลานโบว์ลิ่งไม่มีกล้องวงจรปิด ก็เลยพิสูจน์ว่าเขาทำผิดได้ยาก นี่เพื่อนนายจะจ่ายไหม เธอจะเงียบปากไหมแม่นางเงือก ฉันชื่อแคสแซนดรา อย่าคุยอย่างนี้กับฉันนะ เขาเมินฉันแล้วก็ออกไปกับเพื่อนๆ พวกเขามองมาทางฉันแล้วก็ขำ ตอนที่ใกล้หมดกะของฉัน ดีนก็ย่องมาข้างหลังฉัน โอ๊ย นายดึงผมฉันเหรอ พูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉันจะยุ่งกับเธอทำไม ไอ้เลวนี่ ฉันยอมทนกับดีนเพราะว่าฉันต้องการงานนี้ ฉันไม่อยากขอเงินค่าขนมจากพ่อแม่ ครอบครัวฉันกำลังลำบากอยู่ค่ะ พ่อฉันเป็นจอบอู้ระดับเทพ แม่ฉันทำงานหาเลี้ยงเรา ท่านเป็นผู้ประกาศข่าว แต่เมื่อปีก่อนแม่ลาออกเพราะว่าผมท่านงอกอย่างรวดเร็ว สีย้อมผมของท่านก็อยู่ไม่นานพอจะปิดสีผมได้ทั่ว แล้วหลังจากนั้นแม่ฉันก็เลิกออกจากบ้านไปเลย เป็นอะไรคะ สเตลล่าจะมาที่เมืองเร็วๆนี้ เธอเป็นคู่กัดของแม่มาตั้งแต่ high school ตอนนี้เธอแต่งงานกับเศรษฐีหนุ่ม คงจะรอขิงไม่ไหวแล้ว แม่ไม่อยากให้สเตลล่าเห็นว่าแม่กลายเป็นผู้ขี้แพ้ขนาดไหน โอ้ยบางทีผู้ใหญ่ก็ทำตัวแย่กว่าเด็กอีก ผู้จัดการลานโบว์ลิ่งโทรมาทำไมป่านนี้สังหรณ์ใจไม่ดีเลย ไงคะคุณบัตเลอร์ มีอะไรเหรอคะ แคสแซนดรา มีเงินหายไปจากเครื่องคิดเงินอีกแล้ว พอฉันบอกว่าเงินมันก็อยู่ตรงนั้น ดินคงเป็นคนเอาไป ใครจะผิดฉันก็ไม่สนน่ะ ไปแก้ไขมาซะ ไม่งั้นโดนไล่ออกทั้งคู่ เฮ้ย ดีนได้เสียใจแน่ กล้าดียังไงมาใส่ความฉันน่ะ ฉันเกือบผล็อยหลับแล้ว แต่จู่ๆก็เห็นประกายหน้าขนลุกจากคมกรรไกร นี่แม่เอง แคสแซนดรา แม่คิดออกแล้ว ถ้าเราทำวิกผมจากผมของลูกล่ะ แม่อยากจะดูเด็กลงตอนที่สเตลล่ามาถึง โอ๊ย เอาอย่างนั้นก็ได้ อย่าทำหนูกลัวแบบนี้อีกก็พอ ในตอนเช้าแม่ก็ตัดผมฉันจนถึงบ่า และออกไปทำวิก ระหว่างนั้นฉันก็ออกไปทำงานเพราะว่าเป็นสุดสัปดาห์ และไม่มีเรียน เฮ้ย หมอนั่นเป็นอะไรนะ ฉันบอกเลยหมอนี่กินแมลงเป็นมื้อเช้าแน่ ฉันต้องหาหลักฐานว่าดินขโมยเงินจากเครื่องคิดเลข พนักงานแต่ละคนก็มีล็อกเกอร์เป็นของตัวเอง ฉันเปิดของดีแล้วสิ่งที่เห็นก็ทำฉันขนลุก ในนั้นมีตุ๊กตาวูดูที่ดูเหมือนฉันเปียบเลย ดินเอาผมฉันไปใส่ไว้บนหัวมันด้วยอ่ะ ฉันรู้ว่าเขาดึงผมฉันไปเมื่อวันก่อน ไอ้คุณใสนี่มันอะไรอ่ะ พยายามจะสาปฉันหรือไง อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้รื้อล็อกเกอร์คนอื่นนะ นายมันป่วยจิตชัดๆ ส่วนเธอก็ยายปลาเน่า พอรู้ตัวอีกทีเราก็เริ่มปาทุกอย่างที่คว้าได้ใส่กันเอง มีเราคนหนึ่งทำจอในลานแตกด้วยลูกโบว์ลิ่ง จบเห่แล้ว ผู้จัดการไม่ถามว่าใครผิด แล้วเราก็โดนไล่ออกทั้งคู่ ฉันเสียใจแต่อย่างน้อยก็รู้ว่าฉันไม่ต้องเจอไอ้โรคจิตดีนอีกแล้ว สัปดาห์ให้หลังแม่ก็ออกไปข้างนอกพร้อมกับวิกใหม่เป็นครั้งแรก มีแต่พ่อกับฉันที่รู้ว่านั่นเป็นวิกจากผมของฉัน เพื่อนบ้านเรากรี๊ดกราดกันใหญ่ตอนที่เห็น ไม่เห็นผมหงอกแล้วเลยนะ มีเคล็ดลับอะไรงั้นเหรอ เอาเป็นว่าฉันคิดค้นน้ำยาอมฤตได้นะ <laughs> บอกต่อหน่อยสิ เดี๋ยวจ่ายให้งามๆเลย ฉันด้วยนะ แม่มีไอเดียธุรกิจแล้ว แม่จะทำลายผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม เราจะรวยเละ แม่อยากจะโกหกลูกค้าเหรอ ถ้าเครื่องสำอางของแม่ช่วยให้ผู้หญิงรู้สึกสวยขึ้นได้จริง ก็ไม่เห็นโกหกตรงไหน บางครั้งผู้ใหญ่ก็เชื่อในเทพนิยายมากกว่าเด็กอีกนะ ฉันไม่ชอบเลย แต่แม่ก็คิดว่าท่านเป็นนักธุรกิจตัวตึงแล้ว ไม่นานท่านก็สร้างแบรนด์เครื่องสำอางขึ้นมา ฉันต้องแปลกใจที่มันกลายเป็นที่นิยมแพร่หลาย ขนาดคุณยายโกลดี้ยังซื้อไปใช้ในซาลอน พ่อฉันดีใจกว่าใครตอนที่ธุรกิจของแม่งอกเงย ตอนนี้พ่อไม่ต้องหางานแล้ว เวลาผ่านไปสักพักเพื่อนของแม่ก็มาเยี่ยมเธอดูอวดดีสุดๆ เสื้อผ้าดูมีสไตล์และราคาแพง สเตลล่าดูเธอสวยสุดๆเลย นี่หนักขึ้นมาสองสามโลใช่ไหม คงกินดีน่าดู และเหมือนเธอจะยังสับสนระหว่างความหยาบคายกับการมีอารมณ์ขัน ข้างๆเธอใครอะลูอิส ลูกของสามีจากตอนเขาแต่งงานครั้งแรก ไงครับ แม่ขอให้ฉันพาลูอิสไปเดินดูบ้าน พ่อฉันผล็อยหลับไปบนเก้าอี้สนามแล้วก็เนียนเป็นตัวพอสซัมที่ตายแล้ว เขาอยากจะอยู่ให้ไกลที่สุดตอนแม่กับสเตลล่าเริ่มขิงความสำเร็จใส่กัน ลูอิสเป็นคนดีเลยค่ะ พ่ออยากให้เขาเป็นเพื่อนกับสเตลล่าก็เลยมาที่เมืองเราด้วย เราสนุกกันดีจนฉันเห็นดีน ดูเหมือนเขาจะทำงานเป็นภารโรงในห้างแล้ว และพวกเด็กเกเรจากโรงเรียนเราก็หัวเราะเยาะเขา และจงใจทิ้งขยะเรี่ยราด ฉันทนดูเฉยๆไม่ไหวแล้ว ใจเย็นแน่ดีนควรจะโดนแบบนี้แล้วฉันเล่าเรื่องตุ๊กตาวูดูน่าขนลุกของดีน เงินที่เขาขโมยไปและการทะเลาะกันที่ทำให้เราโดนไล่ออก ดูสิหน้าขนลุกขนาดไหนเหมือนคอสเพย์เคานต์แดร็กคิวล่าห่วยๆ รูปลักษณ์มันหลอกตากันได้ เลี่ยนชะมัดเลยนายอะพอเรากลับมาที่บ้านพ่อฉันก็ดูผวา เกิดอะไรขึ้น ซอมบี้บุกมาเหรอ แย่กว่าอีก แม่ลูกกับสเตลล่าทะเลาะกันอะทำไมพ่อไม่ไปหยุดแล้ว พ่อกลัวผู้หญิงพวกนั้นนี่ ลูอิสกับฉันต้องรับมือกับสถานการณ์ ฉันจะบอกทุกคนว่าธุรกิจเธอมันปาหี่ สเตลล่าทำจริงเธอโพสต์วิดีโอที่เธอบอกว่าแม่ฉันสวมวิกที่ทำจากผมของฉัน และเครื่องสำอางเหมือนเทพสร้างนั่นก็แค่ของปลอมถูกๆ คุณโกรดี้โกรธมากจนฟ้องแม่ฉันและลูกค้าที่โดนหลอกก็มาประท้วงที่หน้าบ้านเราด้วย คืนเงินมายัยคนโกหก ฉันรู้ว่าไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นจากไอเดียของแม่แน่ๆ ลูอิสโทรหาฉันในวันถัดมาและชวนฉันไปที่ห้าง ที่แม่เลี้ยงฉันทำมันไม่แฟร์เสียใจด้วยนะที่เธอทำลายธุรกิจ ความผิดแม่นั่นแหละ ถ้าไม่ควรโกหกเรื่องน้ำยาอมฤตเลย แล้วเอาไงต่อ พ่อกับฉันเริ่มหางานแล้ว เราอาจต้องขายบ้านเพื่อจ่ายค่าดำเนินการทางกฎหมาย ตำรวจที่มาบ้านเราในเช้าวันถัดมาพวกเขาอยากจะคุยกับฉัน เมื่อวานนี้มีคนปล้นซาลอนของคุณนายโกลดี้ คนนั้นทำลายกล้องวงจรปิดและขโมยเงินจากตู้เซฟ เราเจอหลักฐานที่นี่ ผมนี้ มันคงไม่ได้มาอยู่โดยบังเอิญแน่ คุณโกลดี้อ้างว่านี่เป็นผมของคุณน่ะ ตำรวจเอาตัวอย่างผมฉันไปเพื่อตรวจสอบที่แลบและเปรียบเทียบกับผมที่เจอในที่เกิดเหตุ ผลการทดสอบยืนยันว่าในเซฟเป็นผมของฉันจริงๆ แต่ว่าฉันอยู่กับลูอิสในเวลาเกิดเหตุ เขากับกล้องวงจรปิดที่ห้างยืนยันพยานที่อยู่ของฉัน แม่ฉันเป็นผู้ต้องสงสัยรายต่อไป เพราะว่าท่านสวมวิกที่ทำจากผมของฉัน พวกท่านจับแม่ไประหว่างที่การสืบสวนดำเนินต่อไป เป็นภาพที่น่ามองจริงๆฉันว่าฉันจะอยู่ในเมืองนี้จนกว่าจะขึ้นศาลแล้วกัน ฉันไม่เชื่อว่าแม่ทำพ่อรับมือความเครียดไม่ไหวแล้วก็ไร้ประโยชน์ไปเลย ไม่เหมือนลูอิสที่บอกว่าจะช่วยฉัน ใครกันจะใส่ความเธอหรือแม่ได้ ดีนเขาเกลียดฉันมาตลอด ไอ้บ้านั้นคงอยากจะเอาคืนฉัน ที่ทำให้โดนไล่ออกจากลานโบว์ลิ่งแน่ เขาเอาผมฉันใส่ตุ๊กตาวูดูด้วย เราไปที่สถานีตำรวจและบอกข้อสงสัย แต่ตำรวจก็ไม่สะเทือน เพราะพวกเขาคิดว่าเจอผู้ต้องหาแล้ว เราจะเอายังไงต่อ เราต้องหาเงินที่โดนขโมยไปในบ้านดีนให้เจอ จากนั้นตำรวจต้องฟังเราแน่นอน นายจะช่วยไหม ฉันมีทางเลือกไหมล่ะ ไม่ ตามมาเลย ปรากฏว่าดีนอยู่ในย่านแร้นแค้นกับคุณปู่ตาบอดกับน้องสาว ดีนคงจะดูแลทั้งคู่เขาก็ไม่แย่นี่ ฉันจะไม่สงสารเขาหรอกนะ เรารอให้ดีนออกมาจากบ้านจากนั้นเราก็แอบย่องผ่านคุณตากับน้องเขาและเข้าบ้านผ่านประตูในสวนหลังบ้านระหว่างที่ฉันรื้อลิ้นชักของดีนลูอิสก็รื้อตู้เก็บของเขาจากนั้นเขาก็ปิดมันทันทีแล้วก็หน้าแดงแจ๋เราไปดีกว่าฉันว่าดีนไม่ได้ปล้นซาลอนหรอกเขาไม่ผิดอะ ทำไมมั่นใจขนาดนั้นมีอะไรอยู่ในตู้เหรอเป็นความลับน่ะฉันบอกไม่ได้อะไรเอามาดูเลยไม่เธอกับแฟนมาทำบ้าอะไรในห้องฉันเนี่ย เราหาเงินที่นายขโมยไปจากซาลอนของคุณนายโกลดี้เพื่อป้ายสีฉันไงนี่ในหัวเธอจัดปาร์ตี้แล้วไม่ชวนสมองมาเหรอถอยไปจากตู้ฉันเลย ไม่ฉันต้องรู้ว่าในนั้นมีอะไรอะ นี่มันอะไรกันเนี่ยเดี๋ยว นี่นายแอบชอบฉันเหรอ ตั้งแต่แรกพบเลยฉันนึกว่านายเกลียดฉันน่ะฉันหยาบคายเพราะซ่อนความในใจแล้วนี่นี่ไม่ใช่มนต์ดำ เข็มที่ใจแทนศรของกรรมเทพ ฉันจนหนทางแล้วหวังว่าหลังทำพิธีเธอจะเริ่มเข้าหาฉันน่ะ ก็นั่นแปลกใหม่ดีดีนถ้านายทำดีกับฉันทุกอย่างคงจะไม่เป็นแบบนี้ ฉันรู้แล้วล่ะว่าฉันไม่ใช่สเปคเธอไม่เป็นไรเสียใจเรื่องแม่ด้วยเราต้องพาท่านออกมาจากคุกแม่ไม่ได้ทำเดี๋ยวฉันช่วยนะแก๊งนักสืบรุ่นจิ๋ว เราสามคนพยายามคิดว่าใครกันที่เอาผมของฉันไปอยู่ในที่เกิดเหตุได้จากนั้นฉันก็จำได้ว่าแม่สั่งทำวิกในร้านพิเศษแห่งหนึ่ง ชายที่ทำงานในร้านทั้งแก่แล้วก็ผมงอกเขาไม่ใช่คนร้ายที่เราตามหาฉันต้องแปลกใจที่เขามองฉันอย่างทึ่งๆสองสามปีก่อนพ่อแม่หนูขายผมนี่ให้สีเป็นเอกลักษณ์มากเห็นยังไงก็จำได้ไม่ลืมหรอก ค่ะตอนนั้นหนูสิบขวบพ่อแม่ตัดผมหนูไปเกิดอะไรขึ้นกับมันหลังจากนั้นน่ะฉันเอาไปทำวิกมีโรงละครเด็กซื้อไปทำวิกของราพันเซล การสืบสวนของเราคืบหน้าสักที เราไปเที่ยวโรงละครนั้นและถามผู้กำกับว่าใครที่เข้าถึงวิกราพันเซลได้มีแค่สองคนนักแสดงนำหญิงกับนักออกแบบ costume ตอนแรกเราไปหานักแสดงหญิงกันแต่เธอก็เป็นแค่ยายตัวแม่อวดดีที่มีแฟนคลับเพียบ ฉันว่าเธอไม่มีแรงจูงใจเธอจะปล้นซาลอนทำไม จากนั้นเราก็ตามนักออกแบบ costume ไปเธอเป็นคนที่แปลกมากๆที่ดูแลวิกผมเหมือนลูกหลานเธออ่านเทพนิยายให้มันฟังด้วยล่ะค่ะแต่ว่าเธอก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันดูน่าสงสัยเลย จบแล้วกลับมาเจอทางตันอีกแล้ว แต่แล้วหญิงคนหนึ่งก็ออกมาประตูหลังของโรงละครในวิกราพันเซล เธอมองไปรอบๆอย่างลับๆล่อๆแล้วก็เดินออกไปด้วยขากระเพก นั่นไงผู้ต้องสงสัยหลักของเราเราตามไปถึงลานโบลิ่งเมื่อไปถึงเธอก็ปีนเข้าหน้าต่างเหมือนกับโจรมืออาชีพแล้วเราก็แจ้งตำรวจตำรวจมาถึงในตอนที่โจรร้ายย่องกลับออกมาพร้อมเงินที่ขโมยมาพอดีเมื่อวิกผมหลุดออกทุกคนก็เห็นว่าจริงๆแล้วเขาเป็นผู้ชายภายหลังก็พบว่าเขาเป็นน้องชายของผู้กำกับเขายืม costume กับวิกมาปลอมตัวและก่อเหตุขโมยเงินที่โปรดของเขาก็คือลานโบลิ่งมันไม่มีกล้องไม่มีสัญญาณการขโมยแต่ก็ไม่มีเงินมากขนาดนั้น ดังนั้นวันหนึ่งบาร์บี้กล้ามล่ำเลยปล้นซาลอนของคุณโกดี้เขาไม่ได้จะป้ายสีฉันหรือแม่เลยก็แค่เราซวยที่โจรคนนั้นสวมวิกจากผมฉันเฉยๆ แน่นอนว่าเมื่อคนร้ายตัวจริงโดนจับแม่ฉันก็รอดตัว แม่มีเวลานั่งคิดและคิดว่าผมหงอกทำให้แม่ดูโดดเด่น รู้ไหม การติดคุกเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจ แม่จะเอาไปเขียนหนังสือเรารวยแน่ เย่ผมไม่ต้องทำงานอีกต่อไป พ่อแม่นี่เหมาะสมกันดีจริงๆ คุณนายโกรดี้ตัดสินใจไม่ฟ้อง ลูกค้าของแม่เริ่มชมเครื่องสำอางของแม่อีกครั้ง ผมของพวกเธอเริ่มยาวเร็วสุดๆ ปาฏิหาริย์หรือเปล่านะ ไม่เลยค่ะ แค่ผลิตภัณฑ์ดีๆจากส่วนผสมของธรรมชาติ แม่สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์โดยบังเอิญ สเตลล่าออกจากเมืองไปหลังจากขายหน้า ส่วนลูอิสอยู่ที่เมืองต่ออีกหน่อยเพื่อเที่ยวกับฉันและดีน ถึงจะเจอเรื่องทริปนี้ก็สนุกดีนะ ให้โอกาสดีนอีกครั้งเถอะ เขาไม่แย่เลย และรูปลักษณ์หลอกตาได้ ฉันเริ่มเห็นแล้วล่ะค่ะ ดีนมีวิธีการมองโลกที่ไม่เหมือนใคร ฉันคิดว่าเราจะเริ่มเป็นเพื่อนกันก่อนและดูว่าเป็นยังไง เธอผมยาวเร็วจังเลย ใช่ เพราะมันฉันก็เลยไม่เหงาเลย ฉันอยากจะลองแบบนี้มานานแล้ว ว้าว ทำตัวน่ารักเป็นด้วยแฮะ ยังมีอีกหลายเรื่องที่เธอไม่รู้นะ ให้พวกเขาอยู่ด้วยกันสองคนเถอะ คิดว่าแคสแซนดรากับดีนจะเป็นคู่ที่ดีมาก บอกมาในคอมเมนต์ได้เลย